สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม Plern Zone นะครับ ก็อยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ มารีวิว ไอ ดี กันนะครับ เดี๋ยวไปตามได้ในคลิปนี้เลยนะครับ ก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปไปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะ แล้วก็สำหรับใครนะครับที่ติดตามเกมเนื้อชมในส่วนของแผ่น playlist นะครับ Poke Saga ได้ playlist ใต้คลิปท้ายคลิปแล้วก็หน้าช่องนะครับผมไปดูกันนะฮะ ก็ส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับ ก็ไปดูผ่านที่เพจได้เลยนะครับ ก็ ไอ ดี นี้อยู่เซิร์ฟแปดร้อยยี่สิบนะฮะเลเวลแปดสิบสาม วี พี หก นะ ก็ถือว่าเป็น วี พี ที่กำลังดีเลยนะครับ เพราะว่าในส่วนของ วี พี ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันสามารถปลดร้านค้า วี พี ได้ด้วยนะ ก็สามารถที่จะซื้อของพิเศษได้ โดยที่เราไม่ต้องรอกิจกรรม เช่น หินเมกาลิซาดอนวายกระจกสะท้อน หินเปลี่ยนร่างไคโอกา หินเปลี่ยนร่างนะครับ กาดอน หินเปลี่ยนร่างกิราติน่านะครับ ซีการ์ดเซลอะไรพวกนี้ครับ น้ำยาทองคำนะพวกนี้ครับเศษโปเกมอนเทพอะไรเงี้ยครับ ก็สามารถซื้อได้เลยนะครับ ไม่ต้องรอกิจกรรมนะฮะ พลังรวมนะฮะ ก็เป็นทีมผสมนะฮะ ก็จะมียูโนวา อาซิอุสผู้กำเนิด แล้วก็เอ็มลิสนะฮะ ก็พลังสามล้านนะ ถือว่าเยอะอยู่นะครับ ใช้ได้เลย โปเกมอนในทีมที่ใช้งานได้นะครับ มีมาสเตอร์หนึ่งตัวนะครับ มีลิซาดอนมาสเตอร์นะ มีลูเกีย ลูคาริโอครับ ซุยคุนนะฮะ กิลาติน่านะครับ เรจิกิกัส มีโปเกมอนช่วยเหลือแล้วนะ ก็ถือว่าประมาณนี้ครับ ก็ใช้ได้อยู่นะ อันดับอารีนานะครับ อยู่อันดับเท่าไหร่เอ่ย อ่ะ ผมกดอันนี้ให้เขาก่อน เหมือนเขาเล่นค้างไว้ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าอารีนาเขาอยู่ที่เท่าไหร่เนาะ ขอดูอารีนาหน่อยครับ อารีนาอยู่อันดับที่ สองร้อยหกสิบแปด นะครับ เนื่องจากมีการรวมเซิร์ฟกันแล้วนะฮะ อ่ะ ก็ไปไต่กันต่อ ต่อมานะครับ เราไปดูกันในส่วนของ เศษชิปนะฮะ เศษชิปนะครับ มีเศษที่ย่อยแล้วอยู่ เจ็ดสิบแปด นะครับ ยังไม่ได้ย่อยก็จะมี อ่า เศษไคโอก้านะครับ ที่ได้จากวุ่นวาย สี่สิบเอ็ด นะฮะ ดาร์กไลท์ หนึ่งร้อยสี่ นะครับ จากวุ่นวายเช่นกันนะฮะ อาซิอุส สามสิบเอ็ด นะครับ จากต่อสู้สุดพลังนะ ฟิโนโมซ่าบอลโลกเสาร์อาทิตย์ ห้าสิบหก แล้วก็กราดอนใต้ดินนะฮะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด นะ ถัดไปเราไปดูนะครับ โปเกมอนหลักกันนะครับ สำหรับคิวเรมนะฮะ ยูโนวาใส่เป็นสร้อยหยดน้ำบวกแปดนะครับ กล่องก็เป็นกล่องสีแดงนะครับ แล้วก็มีในส่วนของ อ่าริบบิ้นยังไม่มีครับ เครื่องประดับนะครับ เป็น Supreme เกือบครบเซตนะฮะ ขาดตรงกลางชิ้นหนึ่งนะฮะ skill ลึกลับนะครับ ก็มี แปด ช่องอัปเกรดเรียบร้อย มีโล่มาตะด้วยอาซิวุธผู้กำเนิดก็มีโล่มาตะนะครับ อุปกรณ์ใส่เป็นเซตสคราฟิกนะครับ เอ็มลิสนะครับ ใส่เป็นเซตผสม skill ลึกลับยังใส่ไม่ครบแต่มีโล่อมตะนะฮะ ใส่เขี้ยว speed บวกเจ็ด อาซูผู้กำเนิดใส่ ผ้าโพกบวกเจ็ดนะครับ ตรงนี้ แล้วก็โปเกมอนตีบวกที่ ยี่สิบหก นะครับ ยี่สิบสี่ ก็ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ประมาณนี้นะฮะ อ่ะ ประมาณนี้นะครับ ต่อมานะครับเราไปดูกันที่ชุดแฟชั่น ชุดแฟชั่นนะครับ มีหนึ่งชุดก็คือชุดของคาซึมินะครับ ตุ๊กตายังไม่มีนะครับ ไปดูกระเป๋านะฮะ กระเป๋ามีสติกเกอร์มาเตอร์เลคอซ่าสามเซคคอนเซรั่มอย่างละสามแล้วก็เลจิกิกัสหกสิบเก้านะฮะ แล้วก็มีพวกกล่อง item ต่างๆ ดิสกิลที่เปิดแล้วเนี่ยก็มีหลายชิ้นเลย มีเด้งเลือดเลเวลสี่ด้วยนะครับ อ่ะบัตรจับระดับสูงเหลือสองใบนะฮะ หนังสือสิบแปดหินเมกาเจ็ดสิบเก้านะครับ เหรียญแฟตหนึ่งร้อยยี่สิบแปดผลไม้อย่างละร้อยกว่า หินไทยทอดมีสองสีนะครับ ประมาณนี้ เพชรนะครับ เหลืออยู่ ห้าพัน กว่านะครับ ตรงนี้ สัตว์ขี่ขี่เป็นเวลโอนะฮะ ตรงนี้แล้วก็ การันตีเทพนะฮะ อยู่ที่ หมื่นเก้าพัน บัตรฟักไข่มีหกใบนะครับ อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ไอ ดี นี้ก็อย่างน้อยนะครับ ที่ผมเห็นนะที่น่าสนใจก็คือ มียูโนวาครับตัวทำลายล้างนะ เล่นได้ยาวๆเลยครับ แล้วก็มีอาซูผู้กำเนิดเป็นตัวแทงชั้นดีนะครับสองตัวนี้เล่นคู่กันได้ แล้วก็มีเอ็มลิสนะครับเป็นตัว support ที่ทำให้โปเกมอนในทีมเราปล่อย ultimate ได้เลยนะครับ ถือว่าดีมากๆนะฮะอ่ะโอเคก็อะไรอื่นๆก็นะครับ ดูในเพจได้นะครับ ก่อนจะจากกันฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม กด subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อในคลิปหน้านะครับผม see you again สวัสดีครับ